ยิบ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 นะฮะหลังจากนั้นเราค่อยใส่ผักที่สุกยากนะครับนั่นก็ได้แก่ส่วนของต้นหอมญี่ปุ่นนะครับเห็ดหอมครับแล้วก็เห็ดออรินจิส่วนเห็ดเข็มทองเนี่ยเขาสุกง่ายเราเก็บไว้ตอนหลังนะครับ แล้วเราก็ผัดครับ ผมจะใช้น้ำสต๊อกไก่เนี่ยใส่ลงไปนิดนึงครับหลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยโชยุนะครับ ก็ประมาณสักสองช้อนชานะฮะ แล้วก็ น้ำตาลทรายแดงนิดเดียวครับไม่ต้องเยอะ อ่าแล้วล่ะเส้นของผมเนี่ยต้องบอกว่าใกล้จะสุกแล้วเหลืออีกนาทีเดียวจะครบเจ็ดนาทีผมขอเอาขึ้นจากน้ำก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะเราใส่ลงไปเลยครับเส้นร้อนๆหลังจากนี้นะครับเร่งไฟได้เลยครับตัวเส้นก็จะดูดซอสเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองเป็นอย่างสุดท้ายครับแค่คนๆนะเนี่ยฮะเพราะว่าเห็ดเข็มทองเขาสุกง่ายมากครับตอนนี้จัดลงในจานนะฮะ ยังจำกันได้นะครับว่าเรายังมีต้นหอมนะครับจัดแต่งจานลงไปด้านบนครับ งาขาวคั่วเล็กน้อยครับผมเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูจานขาวที่ผมตั้งชื่อยาวนิดนึงว่าเฟตูชินี่ผัดเห็ดญี่ปุ่นซอสพริกไทยขิงครับ
ใกล้ๆเข้ามาอีกนิด ชิดๆเข้ามาอีกหน่อย อย่าปล่อยให้เราต้องคอยคอย มามามาจอยทำของอร่อยหิวจัง
ให้กะทิผงชาวเกาะอยู่ใกล้ตัว คู่ครัวพร้อมอร่อย
เทพผดุงพรมะพร้าว
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยใครๆก็ชอบแต่ถ้าใส่ใจคุณภาพอีกหน่อยใครๆก็ยิ่งชอบ
หม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลายเนียบทุกจุดทนทานไร้สารตะกั่ว
สั่งเลยไร้สารตะกั่วนะเธอ
ประทับคุณค่าประทับตราหัวม้าลาย
กรุงเทพมหานครเมืองที่หลายล้านคนเรียกว่าบ้าน บ้านที่ไม่เคยหลับ เช่นเดียวกับที่นี่ หนึ่งเก้าเก้า เราไม่เคยหลับ หนึ่งเก้าเก้า เราพร้อมระงับอัคคีภัยและอุบัติภัยในทุกสถานการณ์ ทุกวินาทีเราพร้อมรับใช้ประชาชน อัคคีภัย สาธารณภัย โทร หนึ่งเก้าเก้า ดับเพลิงกรุงเทพมหานคร รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มหานครแห่งความปลอดภัย
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์แยมตราสมาร์เกอร์ส หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์
จานขาวจานสุดท้ายนะครับจะเป็นเมนูหวานครับผมจะทำเค้กที่มีชื่อว่าคอนคอร์ดนะครับลักษณะของเขาเนี่ยจะมีสององค์ประกอบใหญ่นั่นก็คือช็อกโกแลตเมอแรงแล้วก็ช็อกโกแลตมูสนะครับเอามารวมกันซึ่งมันสีดำใช่ไหมครับแต่วันนี้เราจะต้องทำให้เป็นสีขาวเค้กของเราจึงมีชื่อว่า White Concord ครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะมีส่วนของเมอแรงสีขาวๆมีมูสช็อกโกแลตนะครับซึ่งผมจะทำเป็นรส white chocolate ครับและอีกส่วนประกอบหนึ่งที่จะสอดแทรกเข้าไปก็จะเป็นแยมผิวส้มรสชาติกลมกล่อมนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นทำเมอแรงกันเลยนะครับเอาไข่ขาวใส่ลงไปในโถผสมครับผม หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องเราตีให้ฟูขึ้นมาก่อนเล็กน้อยค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปครับ เวลาที่เขาฟูขึ้นแล้วนะครับผมโรยน้ำตาลเนี่ยครับมันจะเกาะตรงผิวหน้ามันจะไม่จมลงไปข้างล่าง เราตีไข่ขาวกับน้ำตาล ให้ตั้งยอดดีเห็นไหมครับอ่าลองปิดชึบนะฮะ รอยที่ทิ้งไว้จะไม่จมครับเนี่ยครับอันนี้ตั้งยอดดีแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยนะฮะก่อนใส่เนี่ยจะต้องร่อนสำคัญมากเลย เราร่อนลงไปทีละครึ่งครับ พอเราร่อนลงไปแล้วครึ่งแรกนะครับใช้พายยางนะครับคนฮะพอเข้ากันแล้วนะครับใส่ส่วนที่เหลือลงไปเลยครับแล้วก็ร่อนลงไป เอาละละสวยแล้วครับ หลังจากนี้นะครับเตาอบเนี่ยเปิดเวลาเมื่อกี้พลบอกไว้แล้วว่าเบานะฮะอุณหภูมิไม่สูงมากเก้าสิบองศานะครับเตรียมถาดอบไว้ครับผมใช้ถาดอบทั้งหมดสองถาดนะครับถาดแรกก็ปูกระดาษไปเลยแบบนี้นะครับบีบเมอแรงลงไปบนถาดอบเนี่ยครับบางทีมันจะเคลื่อนนะครับเทคนิคง่ายๆเอานิ้วก็ได้นะครับปลายนิดนึงสี่มุมนะครับให้เป็นเหมือนหลักให้เขายึดไว้ส่วนที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราจะมาบีบเมอแรงนะครับให้เป็นแท่งๆถาดแรกนะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือเราจะบีบเป็นเส้นยาวครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ถาดที่สองเนี่ยแตกต่างนิดหนึ่งวาดวงกลมสามวงนะครับวงเท่าๆกันเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณห้านิ้วเนี่ยนะครับแล้วเราเอาส่วนที่เป็นรอยปากกาเนี่ยครับคว่ำลงด้านล่างนะครับเราจะบีบให้เป็นวงกลมครับทั้งหมดสามวงครับผม พร้อมเข้าเตาอบครับ ชึบ อบเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีครับ เอาออกมาจากเตาอบครับทั้งสองถาด แข็งตัวดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาออกจากกระดาษไขครับเราใช้มือรอกได้เลยนะครับง่ายๆในส่วนของเมอแรงเรียบร้อยแล้วนะครับตัวมูสเนี่ยก็มีวิธีการทำที่ง่ายไม่แพ้เมอแรงเลยครับอย่างแรกนะครับก็จะเป็นตัวมัชเมลโล่ครับอย่างที่สองเราใช้ white chocolate chip เลยครับเขาก็จะมาเป็นเกล็ดเล็กๆแบบนี้การที่เขาเป็นเกล็ดแล้วก็ดันเป็นเกล็ดที่เท่าๆกันดังนั้นก็ทำให้เวลาที่ละลายเนี่ยละลายได้พร้อมๆกันนะครับโดยที่ง่ายดายไม่ต้องสับนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมนะฮะผมก็จะใส่มัชเมลโล่ลงไปในหม้อเลยนะฮะใส่น้ำลงไปสักประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับทีนี้เพื่อเพิ่มความหอมนะครับผมจะใส่ตัวนี้ครับ Pure Vanilla Extract ครับเวลาที่เราซื้อเจ้าวานิลานะครับเขาจะมีหลายชื่อมากความหมายง่ายๆครับเวลาที่เขาบอก extract เนี่ยครับ extract แปลว่าสกัดนั่นหมายความว่าวานิลาตัวนี้สกัดจาก วานิลาแท้ๆนะครับเอาละครับใช้แค่นิดเดียวพอครับใส่ลงไปได้เลยตอนนี้ครับ เราต้องคนช่วยครับ ส่วนช็อกโกแลตชิพนะครับเราจะใช้ทั้งหมดประมาณสองร้อยกรัมนะฮะ มัชเมลโล่ละลายประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเราใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปเลยครับเอาลงไปคนพร้อมๆกันได้แล้วครับ เนี่ยฮะ ส่วนประกอบต่อมานะครับที่เราต้องการเราต้องการวิปครีมระหว่างที่เราคอยเมอแรงผมเตรียมตีไว้แล้วนะครับแล้วก็กะละมังน้ำแข็งเอามาเพื่อทำอะไรครับสิ่งที่เราทำก็คือ ช่วยให้เขาเย็นเล็กน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาร้อนใช่ไหมครับใส่ลงไปก็คือวิปครีมจะละลายครับผมส่วนที่เหลือก็คือเราจะเอาสองอย่างเนี่ยมารวมกันครับ เสร็จแล้วก็วิปครีมครับเราใส่ลงไปนิดนึงก่อนครับ คนคนคนให้เขาคลายตัวครับผมพอคลายตัวแล้วใส่ที่เหลือลงไปหมดเลยครับเป็น white chocolate mousse แบบรวดเร็วเชื่อหรือไม่ว่า white chocolate mousse สีขาวๆของเราเสร็จแล้วนะครับในการประกอบตัวเค้กนะครับเราก็จะเอาเจ้าตัวนี้มาเป็นตัวฐานนะฮะแล้วก็วางแผ่นแรกลงไปครับ ผมจะใส่อะไรที่มีรสชาติของผลไม้ลงไปด้วยนะครับ แยมฮะอันนี้เป็น marmalade แยมนะครับหรือแยมผิวส้มครับเวลาที่เราเลือกใช้ก็เลือกใช้แยมที่คุณภาพดีมีเนื้อเยอะๆนะครับรับประทานแล้วจะได้อร่อยขึ้นครับเราจะทาลงไปที่ตัวเมอแรงไม่ต้องหนานะครับทาบางๆเฉพาะตรงกลางก็พอครับ เราจะเอาเมอแรงเนี่ยครับที่เป็นแท่งๆเนี่ยครับมาแต่งรอบๆเค้กครับผมสูงบ้างต่ำบ้างนะครับมันดูเป็นธรรมชาติสบายๆ เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะได้เค้กคอนคอร์ดสีขาวเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับแช่ไว้ประมาณแค่ ห้าถึงสิบ นาทีก็พร้อมรับประทานแล้วครับ พร้อมที่จะเสิร์ฟรับประทานแล้วครับผม เราก็จัดวางลงบนฐานเค้กสวยๆเพื่อเพิ่มความขาวเข้าไปอีกนะครับผมจะโรยไอซิ่งครับ แล้วตอนนี้นะครับ White Concord ของผมก็พร้อมที่จะเสิร์ฟรับประทานแล้วครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม ครับเมนูอาหารจานขาวในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเมนูแห่งความสุขครับซึ่งวันนี้พลแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมแล้วอย่าลืมแบ่งปันต่อนะครับเพราะมื้ออาหารของคุณเนี่ยจะอร่อยมากขึ้นไปอีกถ้าคุณผู้ชมร่วมโต๊ะร่วมรับประทานกับคนที่คุณรักและก็ครอบครัวครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ